สวัสดีครับ พบกับรายการสายตรงอินไซด์นะครับ เรียกว่า ปิดงวดนะฮะในส่วนของไตรมาสสองหรือว่าครึ่งปีแรกผ่านพ้นไปแล้ว หรือว่าเราวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พิเศษนะคุณชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์ประธานเจ้าที่บริหารบริษัท Northeast Rubber จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้นก็คือตัวย่อว่า NER นะหรือว่าเราจะมาคุยเรื่องของแผนธุรกิจในส่วนของครึ่งปีหลังนะแล้วก็ครึ่งปีแรกผ่านไปแล้วเนี่ย เป็นไปตามเป้าหรือไม่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าในส่วนของ ต้องบอกเลยว่างบการเงินไตรมาสแรกของ NER ต้องบอกเลยว่าทำรายได้รวมนั้นเรียกว่า สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบจุดห้าศูนย์ ล้านบาทนะครับ ในขณะที่ ปีมีกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ สามร้อย หกสิบหกจุดห้าศูนย์ ล้านบาทนะในขณะที่เดียวกันในส่วนของทั้งปีปี หกสามนะครับทางด้านของ NER เองมีรายได้รวม หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย หกสิบสี่จุดสี่เก้า ล้านบาทนะครับกำไรสุทธินี่ แปดร้อยห้าสิบแปดจุดหกแปด ล้านบาทนะถือว่าเป็นตัวเลขที่ถือว่าแหมทั้งรายได้และกำไรต้องบอกว่า น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะซึ่งตอนนี้ทางด้านของคุณชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์นะฮะถือว่าเป็น ซี อี โอ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีครับคุณชูวิทย์ครับ
สวัสดีครับพี่หมาครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับผมอ่าผมว่าเมื่อเรามาเกริ่นปูนำทางไปเรียบร้อยแล้วก็ในช่วงนี้ต้องบอกว่าอยู่ระหว่างของการบ้านเราเผชิญกับการแพร่ระบาดของ ไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะครับเรียกว่ารอบครั้งนี้ NER เองมีการปรับตัวอย่างไรครับในการรับมือสถานการณ์ภาวะการแพร่ระบาดในจุดนี้ครับ
คือ NER มีการ จัดการ องค์กรตัวเองในเรื่องของการป้องกันโควิดมาตั้งแต่รอบแรกนะครับ จนกระทั่งปัจจุบันนี้เรายังไม่เคยคลายล็อกของเรายังไม่เคยคลายการทำงานนะครับ เรามีการกระบวนการทำงานที่ค่อนข้างเข้มข้นในการคัดกรองคนเข้า นะครับ คือกระบวนการตรงนี้มันมันมีตั้งแต่การ ฆ่าเชื้อคนเข้าโดยวิธีการที่เอามาจากฟาร์ม จากระบบของปศุสัตว์ในการที่จะฆ่าเชื้อเอาคนเข้าเข้าโรงงาน นะครับ แล้วก็การคัดกรองคนอย่างที่สองก็คือ คนงานที่จะเข้ามาทำงานใหม่เราจะมีการกักตัว สิบสี่ วันโดยที่มีอสมที่อยู่ประจำหมู่บ้านเป็นคนคอยช่วยสอดส่องให้เรา
อืมครับผม
นะครับและปัจจุบันเองคนที่จะเข้าโรงงานใหม่ณตอนนี้พนักงานใหม่เราหยุดการรับพนักงานใหม่มาประมาณสัก สิบห้า วันแล้วนะครับจากสถานการณ์ที่ทางกรุงเทพมีการ
อืม
มีการอะไรอะสั่งล็อกดาวน์หรือว่าสั่งปิดแคมป์คนงานซึ่งเราก็มีความคาดการณ์ว่าคนงานชุดใหม่น่าจะมีการกลับเข้ามาเพื่อของานทำเยอะซึ่งคนกลุ่มนี้คือคนกลุ่มเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วฝ่ายบริหารของ NER มีการมีการเตรียมการเรื่องพวกนี้ไว้ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็คนงานพนักงานที่อยู่ประจำของเราตอนนี้เนื่องจากโรงงานเรามีพื้นที่ประมาณสักสองร้อยกว่าไร่
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วเรามีการเปิดโรงงานของเราเปิดประตูด้านหลังโรงงานอีกหนึ่งบานอีกหนึ่งชุดแล้วแยกโรงงานออกเป็นสองโซนอย่างเด็ดขาดเพื่อให้คนงานที่อยู่ด้านหลังเข้าประตูหลังคนงานอยู่ด้านหน้าเข้าประตูหน้าเวลามีปัญหาขึ้นมามันจะมีปัญหาแค่โซนเดียวแม้กระทั่งออฟฟิศเนื่องจากเรามีออฟฟิศอยู่สองหลังนะครับเพราะฉะนั้นออฟฟิศเราจะมีการกระจายพนักงานบุคคลการเงินจัดซื้อบัญชีเอาไว้อยู่คนละตึกกัน
อืม อืม ครับผม
เท่ากับว่าคนเราเมื่อก่อนอยู่ตึกหนึ่งเป็นตึกบัญชีตอนนี้เรากระจายบัญชีออกไปอยู่สองตึก
อืม
เพื่อถ้ามีปัญหากระทบขึ้นมาเราจะกระทบแค่ครึ่งเดียวและงานเรายังดำเนินต่อได้
โอ
โดยที่ไม่ไม่มีความบกพร่องทั้งสิ้น
้ ครับผม
นี่คือสิ่งที่เราที่เราทำมาตรการป้องกันเอาไว้ครับ
ครับผมนะฮะนั่นคือเรื่องของการป้องกันและเฝ้าระวังนะเรื่องของโควิด สิบเก้า เอง ครึ่งปีแรกผ่านไปแล้วคุณชูวิทย์ครับ ไม่ทราบว่าตัวเลขคร่าวๆนี้ พึงพอใจกับผลงานไหมครับในจุดนี้ครับ
เอ่อสองไตรมาสที่ผ่านมานะครับคือปัจจุบันนี้เนอขายสินค้าเพื่อรอส่งมอบในไตรมาสที่สี่แล้วนะครับไตรมาสสอง สองไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นปีที่เราค่อนข้างพอใจจากผลการดำเนินการนะครับจากหลายๆสาเหตุนะครับจากราคายางที่ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงไตรมาสสี่ไตรมาสหนึ่งแล้วก็ไตรมาสสองนะครับเพิ่งมาชะลอแผ่วๆบ้างในช่วงนี้หลังจากที่มาเลเซียมีการล็อกดาวน์ประเทศนะครับทำให้ทำให้มีมีมีเหตุการณ์ชะลอตัวบ้างในการจัดส่งของนะครับแต่ว่าเนอไม่ได้กระทบอะไรเพราะมาเลเซียเป็นผู้ซื้อน้ำยางข้นจากประเทศไทยไปทำถุงมือยางแต่เนอเป็นโรงงานน่าจะไม่กี่โรงนะครับที่ไม่มีน้ำยางข้นอยู่ในอยู่ในอยู่ในการทำงานนะครับเรามีเฉพาะยางแห้งที่ส่งไปทำล้อยางเป็นหลัก
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นผลงานของปีครึ่งปีแรกของ NER ในปีนี้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ แล้วดูแล้วจะดีกว่าเป้าที่เราเคยวาดไว้ด้วยซ้ำไปครับ
อืมครับผมเรียกว่าทะลุเป้านะในส่วนของครึ่งปีแรก
ใช่ครับ
นะครับในส่วนของธุรกิจเองครึ่งปีหลังเนี่ย NER จะก้าวเดินอย่างไรครับในบรรยากาศต้องบอกว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาเนี่ยสุดปังแล้วเราจะมีการแบบปรับเป้าใหม่อีกรอบหรือไม่ครับ
โอกาสปรับเป้าหมายยังยังไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ที่จะวางแผนไว้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ถามจริงเรียนตรงๆว่าในไตรมาสสองปีนี้ยอดขายเราเกินเป้าที่เราวางไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราเรารอเรารอดูยอดขายไตรมาสสี่ว่ามันตอนนี้เราขายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราอีกครึ่งหนึ่งที่เรารอดูอยู่ในสิ้นเดือนนี้ เราคิดว่าเราจะรู้แล้วครับว่าปีนี้จะมีการปรับเป้าใหม่ไหมนะครับ ซึ่งถ้ามีการปรับเป้าใหม่ก็คงต้องประกาศอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม อืมครับผมนะดูสถานการณ์แล้วนี่อะไรทำให้แบบว่าแหมตัวเลขเราออกมาแบบว่าดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ครับในจุดนี้ฮะ
ก็อย่างอย่างที่เรียนนะครับว่าสถานการณ์โควิดในปีนี้ทำให้แรงงานการกรีดยางการทำยางโดยเฉพาะยางแผ่นแรงงานไม่พอนะครับ ต้นยางมีแต่ว่าขาดแรงงานไปกรีดยางโดยเฉพาะภาคใต้
อืม
นะครับ เนื่องจากว่าแรงงานกรีดยางชาวพม่าหรือว่าชาวต่างชาติที่กลับบ้านไปตั้งแต่โควิดในรอบที่แล้วยังกลับมาที่ประเทศไทยได้ไม่หมดตามปกติของเขาทำให้ supply ยางยังออกมาไม่ไม่ได้ตามตามความต้องการของของผู้ใช้จริงๆนะครับ
อืมครับผม
ก็สังเกตว่าปีนี้เกิดโควิดแต่ว่าราคายางกลับกลายเป็นขาขึ้นอย่างเต็มตัวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจว่าปีนี้ยังไงแล้วราคายางจะไม่มีไม่มีทางลงไปแน่ๆครับ การลงในรอบนี้เป็นการลงชั่วคราวนะครับ ถ้ามาเลเซียเปิดล็อกดาวน์เมื่อไหร่นะครับ ราคายางจะวิ่งขึ้นกลับไปสู่ปัจจุบันแล้วก็วิ่งขึ้นสวนทางตลาดทุกๆอย่างขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งครับ
อืมครับผมเอ๊ะปัจจุบันนี้ราคายางตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณชูวิทย์ครับ
ราคายางณวันนี้นะครับนับตามตัวแทนของยางก็คือยางแผ่นรมควันนะครับ ยางแผ่นรมควันอัดก้อนวันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าบาทนะครับ มันลงมาจากหกสิบห้าจากเมื่อเดือนที่แล้ว
ครับผม
นะครับ ก็ลงมาก็อย่างที่เรียนนะครับ สถานการณ์เกิดจากเรื่องของมาเลเซียล็อกดาวน์แล้วทำให้น้ำยางข้นมันมันมันเต็มถัง คือต้องต้องบอกว่าน้ำยางข้นมันเต็มแท้งแล้วทีนี้แท้งพวกนี้มันมันสร้างไม่ทันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีการหยุดการซื้อน้ำยางข้นทำให้ปริมาณยางแผ่นดิบมันมากขึ้นแล้วก็ขี้ยางมากขึ้น นะครับ ซึ่งถ้ามาเลเซียเปิดล็อกดาวน์น้ำยางข้นส่งออกไปได้เมื่อไหร่ มาเลเซียก็จะต้องเร่งผลิตยาถุงมือยางเพื่อส่งมอบลูกค้าของเขาเหมือนกัน ณ วันนั้นราคายางจะวิ่งกลับมาคืนเร็วมากครับ
อืมก็คือจากพูดง่ายๆว่าตอนนี้ ห้าสิบห้า อาจจะกลับไปถึง หกสิบห้า ถ้าเกิดมาเลเซียเขามีการแบบว่าคลายล็อกดาวน์ตรงจุดนี้ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้เริ่มมีข่าวนะครับ เมื่อวานนี้ก็ทางทางสมาคมถุงมือยางของมาเลเซียก็เริ่มเริ่มมีคุยกันแล้วว่าถ้าเป็นอย่างนี้ ถุงมือยางในโลกนี้จะขาดแคลนและจะทำให้ถุงมือยางกลับมามีราคาอย่างอย่างเยอะแยะไปอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมอ่าอยากให้ทางคุณชูวิทย์ช่วยอัปเดตในส่วนของ การผลิตแล้วก็เครื่องจักรของ NER เนี่ยครับเป็นยังไงบ้างครับปัจจุบันนี้ฮะ
แยกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งคือยางธรรมชาติที่เราผลิตอยู่ก็คือยาง เอส ซี อาร์ นะครับ ในในไตรมาสสี่ปีนี้เรามีการสั่งเตาอบมาอีกหนึ่งเตานะครับ เพื่อมาขยายกำลังการผลิต ซึ่งจะสามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้อีกปีละ ห้าหมื่น ตัน
อืม
จะทำให้ในในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำลังการผลิตรวมของ NER จะอยู่ทั้งสิ้นที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ตัน
อืม
นะครับ ก็ในปีหน้ายอดขายที่เราวางเป้าไว้ก็น่าจะต้องเพิ่มขึ้น จากกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้น เพราะว่าเรามีลูกค้าที่รอซื้ออยู่แล้วครับ
อืมครับผม นะลูกค้าตอนนี้ไม่ทราบเป็นยังไงบ้างฮะสถานการณ์ของลูกค้าเองเนี่ยมีช่วยอัปเดตหน่อยครับ
เอ่อลูกค้ามีบางบางกลุ่มบางกลุ่มที่มีการชะลอบ้างนะครับ อย่างเช่นลูกค้าล้อยางที่ผลิตในจีนบางกลุ่มมีการชะลอบ้างในเดือนนี้ แต่ว่าไม่ได้ชะลอลงไปประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดเดิม แต่ก็ไม่ได้เป็นผลอะไรเยอะมากนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจของจีนเองกลับโตโตแรงขึ้นอย่างเยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าในกลุ่มที่เราขายยาง คอมพาวไปให้เขา ซึ่งเป็นการผลิตยางเพื่อใช้ในประเทศ ก็ยังเป็นกลุ่มที่ยังเติบโตได้ นะครับ มันก็จะมาถัวกันกับสิ่งที่ลูกค้าฝั่งที่ผลิตเพื่อส่งออกมีการชะลอตัวลงไปบ้าง แล้วเรามีการ ขยายตลาดไปที่อินเดียได้นะครับ ปัจจุบันเราเปิด long term กับลูกค้าอินเดียไปแล้วสองราย
อืมครับผม
นะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นยอดที่ยังไม่ได้เยอะมากนะครับ ประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดผลิตของเราแค่นั้น นะครับ ซึ่งเป้าของเราในปีนี้
อืม
เราวางเป้าที่จะขยายตลาดอินเดียให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดผลิตของเราครับ
อืมครับผม นะฮะถือว่าเรียกว่าแหมได้อินเดียมาเสริมทัพนะทำให้เราแบบว่าสตรองมากขึ้นตรงจุดนี้นะครับ
ใช่ครับ เราก็จะกระจายความความต้องการของลูกค้าไปให้มันอยู่ทุกๆประเทศครับ
ครับผมนะฮะในส่วนของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าต้องบอกเลยว่าโอ้โหทะลุสามสิบสองบาทเนี่ย มันเรียกว่าดีกับเรายังไงเสียกับเรายังไงครับคุณชูวิทย์ครับ
เอ่อเราเป็นผู้ส่งออกครับพี่ เพราะฉะนั้นค่าเงินบาทที่อ่อนลงมายังไงเป็นผลดีกับเราแน่นอนนะครับ แต่ว่า ต้องยอมรับว่า NER ไม่ได้เก็งกำไรค่าเงินบาทนะครับ NER มีการ fix ค่าเงินบาทไว้ในไตรมาสผ่านๆมาแล้วตั้งแต่ที่เราขายของไว้ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นส่วนอานิสงส์ที่เราจะได้รับจากจากเงินบาทที่อ่อนลงมาตรงนี้
ครับผม
จะอยู่ประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของยอดขายที่เป็นยอดส่งออกครับ
อืมครับ
ก็จะมีนัยสำคัญกับเราบ้าง เพราะว่ามันอ่อนลงมาค่อนข้างแรงนะครับ แล้วเรามียอดขายส่งออกในไตรมาสสองที่มากขึ้น
ครับผมนะ
ครับผม
อ่าตอนนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมผู้ฟังคงอยากจะรู้ความคืบหน้านะของธุรกิจแผ่นปูรองรองนอนวัวเนี่ย เป็นยังไงฮะตอนนี้มีช่วยอัปเดตหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับปัจจุบันเรามีไทม์ไลน์ชัดเจนนะครับ ว่าแผ่นปูนอนวัวของเรานะครับ ชุดเครื่องจักรที่เป็นชุดของเครื่องชั่งจะเข้ามาเดือนเดือนตุลาเพื่อมาติดตั้ง เพราะว่าเป็นชุดที่ค่อนข้างสำคัญ ติดตั้งเครื่องชั่งเสร็จแล้ว เครื่องผสมก็จะเข้ามาติดตั้งตามในเดือนพฤศจิกา
อืม
แล้วก็แม่พิมพ์จะตามเข้ามาในปลายพฤศจิกา เพื่อที่ติดตั้งเครื่องเครื่องจักรให้เสร็จทั้งทั้งทั้งเซตเลยเนี่ยประมาณเดือนธันวาของปีหกสี่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไตรมาสหนึ่งปีหกห้าจะสามารถรับรู้รายได้แน่นอนครับ
อืม ครับผม ออเดอร์ออเดอร์เป็นยังไงครับคุณชูวิทย์ฮะ
ตัว ยางแผ่นปูนอนของของสัตว์นี้เรามีเรามีคู่ค้าที่อินเดียกับที่จีนแล้วก็ที่ออสเตรเลียเตรียมไว้แล้วนะครับ คู่ค้ามีการดีลกันแล้วเรียบร้อยนะครับหนึ่งผมพยายามที่จะบินไปหาเขาเพื่อคุยกันให้มันจบ แล้วก็เซ็นสัญญากัน แต่ว่าเบื้องต้นหลังจากที่เราเสร็จเสร็จเครื่องจักรเราแล้วเนี่ยก่อนที่เครื่องจักรจะเสร็จน่าจะมีการบินไปไปไปเจอเขาได้แล้ว อย่างน้อยๆผมก็รอลูกค้าผมฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วบินมาเจอกันที่ภูเก็ตก็ได้ครับ
อ๋อ
นะครับ
<laughs> แหมเรียกว่าอาศัยช่วงสถานการณ์อะไรนะภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคุณชูวิทย์นะ
ใช่ครับ ก็ก็ถือว่ารัฐบาลทำได้อย่างเป็นประโยชน์กับนัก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 ธุรกิจบ้านเราครับ ก็เชิญเข้ามาเที่ยวแล้วก็ให้เขาฉีดวัคซีนครบสองเข็มก็มาได้แล้ว
อืมครับผมนะพูดถึงเรื่อง
นะครับ
ครับผมพูดถึงเรื่องวัคซงวัคซีนแล้วผมนึกถึงเรื่องของกัญชงกัญชาที่คุณชูวิทย์เนี่ยหรือว่าไปลงทุนส่วนตัวมันมีโอกาสไหมที่แบบเฮ้ยเออ NER เองจะเข้ามาจอยด้วยปาร์ตี้ด้วยตรงจุดนี้ครับคุณชูวิทย์ฮะ
ทุกอย่างเป็นไปได้หมดพี่นะครับ เพราะว่าปัจจุบันธุรกิจกัญชงกัญชาที่เราทำส่วนตัวอยู่ในนาม เอ็น อี Hemp การก่อสร้างโรงเรือนจะแล้วเสร็จในเดือนสิงหา
อืม
นะครับ ใบอนุญาตเรายื่นเรียบร้อยแล้วก็ประมาณสิงหาหรือไม่เกินกันยาเราได้รับใบอนุญาตแน่นอนนะครับ ส่วนของต้นอ่อน เรามีการเตรียมต้นอ่อนเอาไว้เรียบร้อยแล้วที่จะเข้ามาปลูกในช่วงเดือนกันยา
อืม
นะครับ แล้วก็จะรับรู้รายได้แล้วก้อนแรกเลยในเดือนในเดือนมกรานะครับซึ่งซึ่งเราเองก็ค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่เราเตรียมการเอาไว้จะได้ผลต่อเนื่องไปนะครับ
ครับผม
เพราะว่าผมเองมีประสบการณ์การทำอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นงานลักษณะอย่างนี้เราค่อนข้างมีความมั่นใจว่าเรามีความชำนาญพอ นะครับ เทคนิคการเรียนรู้การปลูกกัญชงกัญชา มันมีเทคนิคเฉพาะตัวของมัน เพราะว่าเราปลูกเพื่อจะเอาดอก
อืม
เรามีทีมงานที่ปรึกษาที่ค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็มีความรู้ค่อนข้างดี ทั้งในพื้นที่แล้วก็จากมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ และเรามีการดีลงานกับหน่วยงานราชการที่จะรับช่อดอกของเราไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม อ่ะ นั่นคือส่วนตัวเนาะ อ่ะ แล้ว NER ล่ะฮะ จะมีส่วนมีเอี่ยวด้วยไหม มีโอกาสไหมในอนาคตตรงจุดนี้ฮะ
ก็ ในอนาคตนะครับทีมตรงเรื่องนี้ถ้าถ้า เอ็น อี เอ็ม จะทำงานเพื่อให้มันครบวงจร หรือว่ามีการขยายงานเพิ่มขึ้น น่าจะมีการเพิ่มทุนชุดใหญ่หรือว่าก้อนใหญ่พอสมควรขึ้นมา
อืม
ซึ่งน่าจะต้องมีการดึงพันธมิตรเข้ามานะครับ ซึ่ง NER ก็เป็นหนึ่งในพันธมิตรที่เราน่าจะมีข้อมูลแล้วก็มีการเลือกเข้ามาร่วมทุนได้ หรืออาจจะเป็นพันธมิตรรายอื่นๆ ก็ก็เป็นไปได้ทั้งหมดครับ
ครับผมนะ อยากทางคุณชูวิทย์มีอะไรฝากไปถึงนักลงทุนนะครับ แล้วก็ผู้ถือหุ้นของ NER หน่อยครับ อยู่นี้ฮะ
ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การดูแลแล้วก็สนับสนุนหุ้น NER มาอย่างดีโดยตลอดนะครับ ทางเราเองทีมงานผู้บริหารนะครับ แล้วก็พนักงานของ NER ทุกคน มีความตั้งใจในการทำงานเพื่อให้ผลประกอบการของบริษัทออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่ความสามารถพวกเราจะทำได้นะครับ ก็สังเกตดูได้ว่าเราเองประกอบการมาและมีกำไรมาอย่างดีทุกๆไตรมาสนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว NER จะยังคงเดินหน้าต่อนะครับ ขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องนะครับ เราจะขยายธุรกิจในส่วนที่มันเป็นปลายน้ำมากขึ้น
อืม
เพื่อสร้างผลประกอบการที่ดีขึ้นของ NER ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ดูแลเรามาอย่างดีนะครับ เราจะไม่ไม่ทำทุกท่านผิดหวังครับ
ครับผม แหมทำให้แบบขออีกหนึ่งคำถามแล้วกันนะฮะติดใจ
ครับ
เอ๊ะ ตัวบริษัทตัวแฮมเนี่ย เขาจะเพิ่มทุนเนี่ย ช่วงไหนครับคุณชูวิทย์ฮะ
เพิ่มทุนก็ถ้าดูไตรมาสแรกนะครับ ไตรมาสแรกของปีที่ปีหน้า ก็คือก็คือ คิว หนึ่ง ปีหน้าหลังจากที่เรามีผลผลิตออกมาแล้ว
อืม นะเดี๋ยว
ถ้าเรารู้ว่าผลผลิตออกมาแล้ว สถานการณ์ตลาดมันเอื้ออำนวย เราก็จะเพิ่มทุนเพื่อขยายงานทันทีครับ
ครับผม โอ้โห งานนี้
คือด้วยด้วยการทำงานของเราเองเราไม่อยากให้ NER หรือว่าไม่อยากให้บริษัทใหญ่ๆของเราเข้าไปเสี่ยงกับงานแบบนี้
ครับผม
แต่ถ้าทุกอย่างมันมันดีขึ้นมาแล้วมันชัดเจนแล้ว เราก็จะมีการเพิ่มทุนครับ
อืม แหม ผมเชื่อว่านักลงทุนฟังแล้วเนี่ยคงได้กลิ่นกัญชงกัญชาเนี่ยฟุ้งมาแต่ไกลนะ ตรงนี้ถือว่าเป็น แหม เรียกว่าเป็นอะไรจิ๊กซอว์ตัวใหม่น่าจับตามองครับผม รายการสายตรงอินไซด์ต้องขอขอบคุณคุณชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์นะ ซี อี โอ ของ NER มากนะที่มาให้วิสัยทัศน์ในวันนี้ขอบคุณมากครับคุณชูวิทย์ครับผม
ครับ ขอบพระคุณมากครับพี่หมา ขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับผม นะ นั่นคือเสียงและมุมมองวิสัยทัศน์ของคุณชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์นะฮะ ถือว่าเป็นผู้บริหารใหญ่ของ NER ผมเชื่อว่าแฟนหุ้น NER เนี่ยคงได้เห็นภาพได้เห็นจิ๊กซอว์ที่กำลังจะก้าวเดินก้าวสู่ในหมวดของธุรกิจใหม่ๆในจุดนี้สำหรับรายการสายตรงอินไซด์ในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับผม